แสงแดดยามเช้าเล็ดลอดผ่านหน้าต่างไม้เก่าของบ้านหลังเล็กกลางทุ่งนาเสียงนกร้องระงมอยู่ไกลๆขับขานกับเสียงลมพัดไปข้าวไหวเอ็นเบื้องหน้ารูปถ่ายเก่าๆที่วางบนหิ้งบูชาคือเด็กหญิงคนหนึ่งในวัย10 ขวบเธอกำลังนั่งพับเพียบก้มหน้าลงอย่างนอบน้อมน้ำตาคลอเบ้ามือเล็กๆสั่นน้อยๆขณะจับกรอบรูปแน่นราวกับจะไม่ยอมให้หลุดมือ ภาพในกรอบคือผู้หญิงในชุดผ้าซิ่นยิ้มละไมดวงตาเปี่ยมไปด้วยความรักเธอคือแม่ของเด็กหญิงคนนั้นผู้หญิงที่จากโลกนี้ไปก่อนเวลาอันควร ทิ้งไว้เพียงความทรงจำและเสียงอ่านนิทานที่ยังคงก้องอยู่ในใจของลูกน้อย เด็กหญิงชื่อข้าวฟ่างเธอเติบโตมากับคุณยายหลังจากที่แม่เสียชีวิตในอุบัติเหตุทางถนนเมื่อข้าวฟ่างยังไม่เข้าโรงเรียนความทรงจำเกี่ยวกับแม่จึงมีเพียงภาพเลือนรางแต่เสียงของแม่ที่เคยอ่านนิทานให้ฟังยามค่ำคืนกลับชัดเจนที่สุดในใจเธอ วันนี้เธอกำลังพูดกับรูปถ่ายของแม่เล่าเรื่องความฝันของตัวเองด้วยน้ำเสียงสั่นเครือ แม่จ๋าหนูอยากเป็นนักเขียนหนูอยากเล่าเรื่องของเราให้คนอื่นฟังหนูจำได้ว่าแม่ชอบเล่านิทานหนูก็เลยอยากเล่าเรื่องบ้าง น้ำตาไหลอาบแก้มเล็กๆแต่ดวงตานั้นเปล่งประกาย เธอไม่ได้แค่ฝันเพราะข้าวฟ่างเชื่อว่าแม่ยังคงได้ยินยังเฝ้ามองอยู่จากที่ไหนสักแห่ง เรื่องนี้ไม่ใช่แค่เรื่องของเด็กหญิงคนหนึ่งกับแม่ที่จากไปแต่มันคือเรื่องราวของความหวังความพยายามและพลังแห่งความรักที่ไม่เคยตาย เรื่องราวที่จะทำให้ทุกคนต้องหยุดฟังและอาจเสียน้ำตา เสียงลมพัดใบข้าวในทุ่งนากว้างที่ล้อมรอบหมู่บ้านเล็กๆแห่งหนึ่งในจังหวัดร้อยเอ็ดยังคงไหวเอนเหมือนทุกเช้าท้องฟ้าเหนือบ้านไม้สองชั้นที่สร้างด้วยไม้เก่าผสมปูนซีเมนต์ดูเงียบเหงาเงาของอดีตยังคงปกคลุมบ้านหลังนี้แม้เวลาจะผ่านมาหลายปี ข้าวฟ่างเด็กหญิงที่วันนี้อายุ10 ขวบเธอเติบโตขึ้นมาใต้การดูแลของคุณยายยายพวงหญิงชราผู้ใจดีแต่เข้มงวดผู้แบกรับภาระทั้งหมดไว้บนบ่าหลังจากลูกสาวของเธอเสียชีวิตจากอุบัติเหตุทางรถยนต์ในวันที่ฝนตกหนักข้าวฟ่างตอนนั้นอายุเพียง3 ขวบจำอะไรไม่ได้มากนักนอกจากกลิ่นของผ้าแม่กลิ่นที่หอมละมุนเหมือนข้าวใหม่ ยายพวงพยายามเลี้ยงหลานสาวให้แข็งแรงและมั่นคงที่สุดทั้งที่ตัวเองไม่มีเงินทองมากมายรายได้ส่วนใหญ่ได้จากการขายข้าวสารและผักสวนครัวที่ปลูกเองข้าวฟ่างเป็นเด็กที่เงียบไม่ค่อยพูดแต่กลับมีสายตาที่คอยสังเกตทุกสิ่งอย่างเสมอทุกเช้าเธอจะตื่นแต่เช้าเพื่อเช่าวยอยายตักน้ำหุงข้าวป้อนข้าวไก่แล้วจึงเตรียมตัวไปโรงเรียนที่อยู่ห่างออกไปประมาณ2 กิโลเมตรเธอเดินเท้าไปกลับทุกวันโดยไม่เคยปริปากบ่น แม้จะไม่มีใครสอนอ่านนิทานอีกแล้วแต่ข้าวฟ่างก็เริ่มต้นอ่านเองจากหนังสือเก่าๆที่คุณครูมอบให้เธอหลงรักตัวอักษรตั้งแต่ประโยคแรกที่เข้าใจกอไก่อยู่ในสวนสำหรับเธอมันไม่ใช่แค่ภาษาแต่มันคือประตูที่เปิดไปสู่โลกที่แม่เคยเล่า ความฝันของข้าวฟ่างจึงค่อยๆชัดเจนขึ้นทีละนิดเธออยากเป็นนักเขียนอยากเล่าเรื่องอยากให้แม่ได้รู้ว่าเธอไม่ยอมแพ้และยังจำทุกอย่างเกี่ยวกับแม่ได้เสมอ ทุกคืนก่อนนอนเธอจะเปิดสมุดบันทึกเล่มหนึ่งที่คุณครูประจำชั้นมอบให้เขียนเรื่องราวในแต่ละวันตั้งแต่เหตุการณ์เล็กน้อยในโรงเรียนไปจนถึงความรู้สึกในใจที่ไม่มีใครเคยได้ยิน สมุดเล่มนั้นคือเพื่อนคือที่ระบายคือบันทึกของเด็กหญิงคนหนึ่งที่พยายามเขียนความฝันให้กลายเป็นจริง ความฝันของข้าวฟ่างไม่ได้ยิ่งใหญ่แต่กลับเปลี่ยนไปด้วยความจริงใจและถูกผลักดันด้วยความคิดถึงที่ไม่เคยจาง ทุกบรรทัดที่เขียนเธอเชื่อว่าแม่กำลังอ่านอยู่และในทุกคำที่เธอบรรจงเลือกเธออยากให้มันเป็นสิ่งที่แม่จะภูมิใจ เรื่องราวของข้าวฟ่างจึงไม่ได้เป็นแค่เรื่องของเด็กหญิงที่อยากเป็นนักเขียนแต่มันคือเรื่องของการเติบโตท่ามกลางการสูญเสียการเรียนรู้ที่จะรักโดยไม่มีเงากายของคนที่รักและการเขียนเพื่อเยียวยาหัวใจตัวเอง ทุกคำเขียนของข้าวฟ่างจึงกลายเป็นสะพานที่เชื่อมเธอกับแม่ไว้แม้จะอยู่กันคนละโลก และนี่เป็นเพียงจุดเริ่มต้นของการเดินทางที่เต็มไปด้วยน้ำตาความหวังและพลังที่ไม่มีวันหมด แม้เวลาจะผ่านไปหลายปีแต่เงาของความเศร้ายังคงไม่ห่างจากหัวใจของข้าวฟ่างเลยแม้แต่น้อยบ้านหลังเล็กๆที่เคยมีเสียงหัวเราะของแม่กลับกลายเป็นที่เงียบสงัดมีเพียงเสียงนาฬิกาเก่าที่ติดอยู่บนผนังและเสียงลมหายใจของยายพวงในยามค่ำคืนที่คอยปลอบใจ ข้าวฟ่างเริ่มรู้ว่าการไม่มีแม่นั้นแตกต่างจากเพื่อนคนอื่นอย่างไรในวันที่เธอเข้าประถมหนึ่งวันนั้นคือวันแม่แห่งชาตินักเรียนแต่ละคนพาคุณแม่มาร่วมกิจกรรมที่โรงเรียนเด็กๆกอดแม่แน่นอนร้องเพลงค่าน้ำนมพร้อมดอกมะลิในมือแต่ข้าวฟ่างนั่งเงียบๆอยู่มุมหนึ่งไม่มีใครนั่งข้างไม่มีมือที่คอยลูบหัวไม่มีเสียงกระซิบบอกว่า แม่อยู่ตรงนี้นะลูก คุณครูเดินมาหาแล้วนั่งข้างๆเธอวางมือเบาๆบนไหล่ของข้าวฟ่างข้าวฟ่างยิ้มจางๆแต่ไม่พูดอะไรเธอพยายามกลั้นน้ำตาแต่ความรู้สึกข้างในกลับไหลเอ่อออกมาเป็นหยดๆราวกับน้ำฝนที่รอเวลาร่วงหล่นจากฟ้า ในคืนนั้นข้าวฟ่างกลับมาบ้านและนั่งเขียนในสมุดบันทึกเล่มเดิมเธอเขียนว่า วันนี้เพื่อนทุกคนกอดแม่หนูก็อยากกอดแม่บ้างหนูจำอ้อมกอดแม่ไม่ได้แล้วแต่หนูยังจำกลิ่นแม่ได้อยู่มันอุ่นและหอมเหมือนผ้าห่มที่แม่ห่มให้ สมุดบันทึกของข้าวฟ่างเริ่มเต็มไปด้วยข้อความแบบนี้มากขึ้นเรื่อยๆเธอเขียนถึงแม่เหมือนแม่ยังคงอยู่กับเธอทุกวันเธอเขียนถึงความฝันเขียนถึงความคิดถึงเขียนถึงคำถามที่ไม่มีใครตอบได้ เสียงสะท้อนของแม่อาจเงียบไปแล้วในโลกความจริงแต่ในโลกของข้าวฟ่างแม่ยังคงพูดอยู่ตลอดเวลาผ่านความทรงจำผ่านเสียงลมหายใจในหัวใจเธอ ทุกครั้งที่เธอรู้สึกโดดเดี่ยวข้าวฟ่างจะเดินไปที่หิ้งพระเปิดกรอบรูปของแม่แล้วยกมือไหว้ก่อนจะพูดเบาๆว่าแม่จ๋าหนูยังอยู่นะหนูยังเขียนอยู่ทุกวันเลย ข้าวฟ่างเริ่มเรียนรู้ว่าความเจ็บปวดไม่ใช่สิ่งที่ต้องวิ่งหนีแต่มันคือสิ่งที่เธอสามารถอยู่ร่วมได้มันคือแรงผลักดันให้เธอเขียนได้ลึกขึ้นเขียนได้ซื่อตรงกับหัวใจตัวเอง ทุกครั้งที่เธอหยิบปากกาขึ้นมาเขียนลงไปในหน้ากระดาษเธอเหมือนได้คุยกับแม่เหมือนได้เล่าเรื่องเหมือนได้กลับไปสู่อ้อมกอดนั้นอีกครั้ง เสียงของแม่อาจไม่มีใครได้ยินอีกแต่เสียงของข้าวฟ่างกำลังเริ่มดังขึ้นทีละนิดทีละคำทีละบรรทัด และเสียงนั้นจะเปลี่ยนโลกของใครบางคนได้ในไม่ช้า โลกของข้าวฟ่างแม้จะเงียบเหงาแต่มันก็ไม่เคยขาดแสงสว่างเสียทีเดียวและแสงนั้นก็เริ่มปรากฏขึ้นในรูปของผู้หญิงคนหนึ่งคุณครูประจำชั้นที่ชื่อว่าครูสุพิน ครูสุพินไม่ใช่แค่ครูสอนหนังสือแต่เป็นคนที่สังเกตได้ทันทีว่าในแววตาเงียบๆของข้าวฟ่างนั้นซ่อนบางสิ่งไว้มากกว่าคำพูดเด็กหญิงที่ไม่ค่อยพูดไม่ค่อยยิ้มแต่กลับเขียนเรียงความได้ลึกซึ้งเกินวัย วันหนึ่งหลังเลิกเรียนครูสุพินเรียกข้าวฟ่างมาหาที่ห้องพักครูพร้อมกับถือสมุดการบ้านของเธอไว้ในมือครูเปิดไปหน้าสุดท้ายแล้วอ่านประโยคหนึ่งที่เด็กหญิงเขียนไว้ในตอนท้ายของเรื่องราวเกี่ยวกับวันแม่ ถึงแม่จะไม่ได้อยู่ตรงนี้แต่หนูก็จะเล่าเรื่องให้แม่ฟังทุกวันผ่านตัวหนังสือหนูเชื่อว่าแม่อ่านออกเหมือนที่เคยอ่านให้หนูฟัง ครูสุพินวางสมุดลงบนโต๊ะแล้ว มองตาข้าวฟ่างเงียบๆไม่พูดอะไรอยู่นานก่อนจะยิ้มออกมาเบาๆแล้วเอ่ยเสียงอ่อน หนูเขียนเก่งมากเลยข้าวฟ่าง รู้ไหมว่าหนูมีบางอย่างที่คนเป็นนักเขียนต้องมีนั่นคือหัวใจที่กล้าจะเล่าเรื่องของตัวเอง ข้าวฟ่างไม่ตอบแต่หัวใจเต้นแรงเธอ ไม่เคยมีใครพูดแบบนี้กับเธอมาก่อน จากวันนั้นเป็นต้นมาครูสุพิน เริ่มให้ข้าวฟ่างเขียนเรื่องราวต่างๆ มากขึ้น ไม่ใช่แค่การบ้าน แต่เป็นการเขียนจากหัวใจเขียนความคิดเขียนฝันเขียนเรื่องของแม่เรื่องของยายเรื่องของท้องนาเรื่องของความเงียบที่อยู่ในใจ ข้าวฟ่างเริ่มมีมุมเขียนหนังสือที่โรงเรียนมุมเล็กๆใต้ต้นไม้ข้างห้องสมุดที่ครูสุพินจัดไว้ให้พร้อมโต๊ะตัวเก่าสมุดเล่มใหม่และปากกาด้ามโปรด ที่ตรงนั้นกลายเป็นโลกอีกใบที่เธอสามารถเป็นตัวของตัวเองได้ โดยไม่ต้องหลบซ่อน ไม่ต้องกลัวว่าใครจะเข้าใจหรือไม่เข้าใจ คุณครูสุพินกลายเป็นเหมือนสะพานที่เชื่อมข้าวฟ่างกับความฝันอีกด้านเป็นคนที่ไม่เพียงสอนวิชา แต่ยังสอนให้เธอเชื่อมั่นในเสียงของตัวเอง แม้แม่จะไม่อยู่แต่ข้าวฟ่างเริ่มรู้ว่า เธอไม่ได้อยู่คนเดียวอีกต่อไป และในวันที่เธอเขียนเรียงความชิ้นหนึ่งจบลงเธอเขียนท้ายกระดาษว่า วันนี้หนูเล่าเรื่องให้แม่ฟังอีกหนึ่งเรื่องนะคะ แม่จะดีใจไหมถ้ามีคนอ่านเรื่องนี้แล้ว ร้องไห้เหมือนที่แม่เคยร้องตอนอ่านนิทานให้หนูฟัง ครูสุพินอ่านแล้วเงียบไปนานก่อนจะเอามือแตะบ่าข้าวฟ่างเบาๆแล้วพูดว่า แม่ของหนูจะภูมิใจมากแน่ๆจ้ะ เมื่อเวลาผ่านไปอีกหนึ่งปีข้าวฟ่างเติบโตขึ้นมากทั้งรูปร่าง และจิตใจเธอไม่ใช่เด็กหญิงที่อ่อนแออีกต่อไปความฝันที่เคยเก็บไว้ในใจกลายเป็นแรงผลักดันที่ทำให้เธอก้าวข้ามผ่านอุปสรรคต่างๆ ไปได้ การเรียนที่โรงเรียนมีความสำคัญยิ่งขึ้นในชีวิตของเธอครูสุพินมักจะให้กำลังใจทุกครั้งที่เธอมีปัญหา หรือรู้สึกท้อแท้ข้าวฟ่างเริ่มรับรู้ว่า ความพยายามและการไม่ยอมแพ้คือสิ่งที่สำคัญที่สุดในการตามหาความฝัน ในช่วงสุดท้ายของปีการศึกษาครูสุพินจะประกวดเขียนเรียงความระดับโรงเรียนในหัวข้อความฝันของฉันข้าวฟ่างไม่ลังเลที่จะลงประกวดแม้ว่าจะรู้ดีว่า เธอจะต้องเผชิญกับคู่แข่งที่มีทักษะการเขียนยอดเยี่ยมจากเด็กๆที่มาจากครอบครัวที่มีฐานะ และการศึกษาที่ดีกว่า วันหนึ่งข้าวฟ่างยืนอยู่ในห้องเรียนกลับมาที่โต๊ะของเธอ หลังจากส่งเรียงความไปให้ครูสุพินดูครูอ่านผ่านแล้วยิ้มให้เธอ ข้าวฟ่างเขียนได้ดีมากเลยนะดูเหมือนว่า ไม่ต้องแข่งขันกับใครอีกแล้ว ครูสุพินพูดด้วยน้ำเสียงจริงใจ ข้าวฟ่างยิ้มอ่อนๆตอบกลับว่าหนูแค่เล่าเรื่องของหนูเองค่ะครูสุพิน ในคืนนั้นข้าวฟ่างกลับมาที่บ้านกับสมุดเล่มเดิม และปากกาด้ามเก่าเธอนั่งเขียนอยู่ใต้แสงไฟฟ้าสีเหลืองอ่อนๆในห้องเล็กๆ ที่เป็นเหมือนโลกทั้งใบของเธอข้าวฟ่างเริ่มรู้ว่า เธอไม่จำเป็นต้องแข่งกับใคร เพื่อให้ได้เป็นนักเขียนเพียงแค่เธอสามารถเขียนจากใจ และเล่าเรื่องที่สำคัญที่สุดในชีวิตของเธอได้ ในที่สุดผลประกวดก็มาถึงโรงเรียนประกาศผลการแข่งขันข้าวฟ่าง ได้รับรางวัลชนะเลิศจากการเขียนเรียงความที่มีเนื้อหาลึกซึ้ง และจริงใจเธอขึ้นไปรับรางวัลพร้อมกับรอยยิ้มของครูสุพินที่ยืนอยู่ข้างๆ และเสียงปรบมือจากเพื่อนๆที่มีความยินดีไปกับเธอ ข้าวฟ่างยังจำได้ดีในขณะที่ยืนอยู่บนเวที และมองไปรอบๆท่ามกลางผู้คนที่ยิ้มให้เธอเธอรู้ว่า ในใจของเธอมีแม่อยู่แม้ร่างกายจะจากไปแต่ความรักและคำสอนของแม่ยังคงอยู่ทุกๆที่ในโลกใบนี้ ข้าวฟ่างพูดในใจว่า แม่จ๋าหนูทำได้แล้วนะหนูจะเล่าเรื่องของเราให้คนทั้งโลกได้ฟัง เธอไม่รู้ว่าอนาคตจะเป็นอย่างไรแต่ข้าวฟ่างเชื่อมั่นว่า ความฝันของเธอจะไม่สิ้นสุดแค่ในห้องเรียน หรือในสมุดบันทึกของเธอเธอเริ่มมีความหวังที่จะเป็นนักเขียนที่สามารถส่งเสียงผ่านตัวอักษรไปทั่วโลก ทุกคำที่เธอเขียนล้วนเกิดจากความรักความคิดถึง และการไม่ยอมแพ้ที่แม้แต่แม่ก็ได้ปลูกฝังให้เธออยู่ในทุกๆ การกระทำข้าวฟ่างเดินไปข้างหน้าอย่างมั่นคง โดยไม่ต้องมองย้อนกลับไปเพราะเธอรู้ว่า แม้จะไม่มีใครมองเห็นแต่เสียงของเธอก็จะดังไปถึงแม่ และถึงทุกคนที่จำเป็นต้องได้ยินมัน ข้าวฟ่างเริ่มกล้าที่จะเขียนถึงแม่ในรูปแบบใหม่ ในขณะที่เธอเริ่มเข้าใจว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่เธอทำในวันนี้ ไม่ใช่เพียงแค่เพื่อให้คนอื่นเห็นแต่เพื่อบอกเล่าเรื่องราวของตัวเองให้แม่ได้รับรู้ ในวันหนึ่งที่อากาศเย็นๆข้าวฟ่างนั่งอยู่ที่มุมห้องใต้แสงไฟสีเหลืองของบ้านไม้เก่าข้าวฟ่างมองไปที่กรอบรูปของแม่ที่วางอยู่บนหิ้งพระทันใดนั้นความคิดถึงแม่ก็ลอยเข้ามาในใจไม่ใช่แค่ความคิดถึงแต่เป็นความรู้สึกอยากบอกแม่ว่าหนูทำได้แล้วค่ะ ข้าวฟ่างหยิบสมุดบันทึกเล่มเก่าแล้วเริ่มเขียน แม่คะหนูทำได้แล้วค่ะหนูได้รางวัลจากการเขียนเรียงความหนูอยากให้แม่รู้ว่าหนูไม่ยอมแพ้หนูเดินตามความฝันของแม่ที่เคยบอกไว้ว่า อย่าให้ใครหยุดความฝันของเราหนูจำคำนี้ได้ทุกวันค่ะ เธอเขียนไปเรื่อยๆด้วยน้ำตาที่ไหลออกมาโดยไม่รู้ตัวเธอรู้ดีว่าแม่ไม่ได้อยู่ตรงนี้แล้วแต่เธอเชื่อว่าความรักของแม่ยังคงอยู่รอบตัวเธอในทุกๆสิ่งที่เธอทำแม่หนูรู้ว่าแม่จะภูมิใจในตัวหนูมากๆถึงแม้ว่าไม่สามารถบอกแม่ด้วยคำพูดได้แต่หนูเชื่อว่าแม่กำลังยิ้มให้หนูจากที่ไหนสักแห่งหนูจะเล่าเรื่องราวทั้งหมดนี้ให้แม่ฟังในโลกแห่งความฝันของหนูค่ะ การเขียนจดหมายถึงแม่ไม่ได้ทำให้ข้าวฟ่างรู้สึกเสียใจอีกต่อไปกลับกันมันทำให้เธอรู้สึกสงบและเต็มไปด้วยพลังทุกคำที่เธอเขียนคือการให้เกียรติแม่และยังคงรักษาความสัมพันธ์นั้นไว้แม้เวลาจะผ่านไปหลายปี ข้าวฟ่างเก็บสมุดเล่มนั้นไว้ใกล้ตัวแล้วตั้งใจว่าเธอจะเขียนต่อไปเรื่อยๆทุกครั้งที่คิดถึงแม่ทุกครั้งที่ต้องการแบ่งปันความสำเร็จความฝันและความรู้สึกต่างๆให้แม่ได้รับรู้ ในช่วงค่ำวันหนึ่งที่ข้าวฟ่างนั่งอยู่ใต้ต้นไม้ที่โรงเรียนเธอเริ่มรู้สึกถึงความพิเศษของการเขียนและการแบ่งปันความรู้สึกให้กับคนที่เธอรักแม้จะไม่มีแม่อยู่ตรงนี้แต่ความรู้สึกที่เธอมีต่อแม่กลับกลายเป็นแรงบันดาลใจที่ทำให้เธอเติบโตขึ้น ทุกคำที่ข้าวฟ่างเขียนออกมาในตอนนั้นไม่ใช่แค่การเขียนเรื่องราวแต่เป็นการส่งเสียงจากหัวใจของเธอไปยังที่ที่แม่อยู่ทุกครั้งที่เธอเขียนเธอรู้ว่าแม่จะได้ยินและจะอยู่เคียงข้างเธอเสมอ และเมื่อทุกคนในโลกนี้ได้ยินเรื่องราวของเธอข้าวฟ่างก็จะรู้สึกว่าแม่ได้ฟังแล้ว หลังจากที่ข้าวฟ่างได้รับรางวัลจากการเขียนเรียงความครั้งนั้นครูสุพินก็แนะนำให้เธอลองส่งเรื่องราวของเธอไปยังหนังสือพิมพ์ท้องถิ่นซึ่งมีการจัดกิจกรรมสำหรับเด็กๆในการส่งผลงานเขียนเข้าประกวดข้าวฟ่างลังเลในช่วงแรกเธอไม่มั่นใจว่าคนอื่นจะสนใจเรื่องราวของเธอหรือเปล่าแต่ในที่สุดข้าวฟ่างก็ตัดสินใจส่งเรื่องสั้นเกี่ยวกับแม่และการเติบโตของตัวเองไป หลังจากรอไม่นานข้าวฟ่างได้รับจดหมายจากบรรณาธิการหนังสือพิมพ์ว่าบทความของเธอได้รับการคัดเลือกให้ลงในฉบับหน้าข้าวฟ่างตื่นเต้นมาก แต่ในขณะเดียวกันก็รู้สึกกังวลเธอไม่แน่ใจว่าโลกภายนอกจะมองเห็นเธอในแบบไหน หรือจะมีคนอ่านแล้วเข้าใจเธอหรือเปล่า วันนั้นเมื่อเธอเห็นหนังสือพิมพ์ฉบับแรกที่มีชื่อของเธอ และเรื่องราวของเธออยู่ในนั้นข้าวฟ่างยิ้มออกมารู้สึกเหมือนว่าเธอได้ทำบางอย่างที่ยิ่งใหญ่ให้กับตัวเองและกับแม่ที่จากไป การได้เห็นชื่อของตัวเองในหนังสือพิมพ์เป็นครั้งแรกทำให้ข้าวฟ่างรู้สึกถึงความสำเร็จที่เธอไม่เคยคิดว่าจะเป็นไปได้เลยตั้งแต่วันนั้นข้าวฟ่างเริ่มส่งงานเขียนไปยังหนังสือพิมพ์ต่างๆและเว็บไซต์หลายแห่งทุกครั้งที่เธอส่งไปเธอก็เหมือนส่งเสียงของตัวเองออกไปให้โลกรับรู้ ข้าวฟ่างเริ่มเข้าใจว่าการเขียนไม่เพียงแต่เป็นการสื่อสารความรู้สึกแต่ยังเป็นเครื่องมือที่ทำให้เธอได้แสดงตัวตนและบอกเล่าเรื่องราวของชีวิตที่มีทั้งความเจ็บปวดและความหวังทุกบทความของเธอคือส่วนหนึ่งของการรักษาความทรงจำที่เธอมีต่อแม่และเป็นการต่อสู้เพื่อให้แม่ได้ยินเสียงของเธอจากที่ไหนสักแห่ง เธอไม่เคยคิดว่าเธอจะได้ยินเสียงตนเองจากผู้คนที่อ่านงานของเธอเลย แต่เมื่อข้อความเหล่านั้นได้รับการตอบรับจากผู้อ่านข้าวฟ่างรู้สึกได้ถึงความหมายของสิ่งที่เธอกำลังทำเธอไม่เพียงแค่กำลังเล่าเรื่องให้แม่ฟังแต่เธอกำลังแบ่งปันความรู้สึกเหล่านั้นกับคนอื่นๆที่อาจจะรู้สึกเหมือนกัน ข้าวฟ่างเริ่มรู้สึกถึงการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นในตัวเธอเมื่อผู้คนเริ่มส่งข้อความมาแสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับเรื่องราวที่เธอเขียนบางคนบอกว่าเรื่องของเธอทำให้พวกเขานึกถึงแม่ของตัวเองบางคนบอกว่าเธอให้กำลังใจพวกเขาในการเผชิญหน้ากับความสูญเสียบางคนบอกว่าเธอช่วยให้พวกเขาหันมามองความฝันของตัวเองอีกครั้ง แม้จะยังเด็กข้าวฟ่างก็เริ่มเข้าใจว่าแรงบันดาลใจที่เธอได้รับจากแม่สามารถส่งต่อให้กับคนอื่นได้ความทรงจำที่เธอรักษาไว้ไม่เพียงแต่ทำให้เธอเติบโตขึ้นแต่ยังเป็นแสงสว่างให้กับคนอื่นๆที่กำลังมองหาทางออกจากความมืดมิดในชีวิต วันหนึ่งข้าวฟ่างได้รับจดหมายจากหญิงสาวคนหนึ่งชื่อพัชริน ซึ่งบอกว่าเธอสูญเสียแม่ไปเหมือนกันและตั้งแต่ได้อ่านเรื่องของข้าวฟ่างความเจ็บปวดในใจของพัชรินก็เริ่มเบาบางลงเพราะเธอได้เรียนรู้จากข้าวฟ่างว่าความรักและความทรงจำไม่เคยหายไปจากชีวิตของเราแม้คนที่เรารักจะจากไปแล้วก็ตาม พัชรินเขียนว่าขอบคุณที่ทำให้ฉันรู้ว่าฉันสามารถยังคงรักแม่ของฉันได้แม้จะไม่มีแม่อยู่ข้างๆกายขอบคุณที่ช่วยให้ฉันเชื่อว่าความฝันของแม่ยังคงอยู่กับฉันเสมอ ข้าวฟ่างอ่านจดหมายนี้แล้วน้ำตาไหลความรู้สึกที่เธอได้แชร์ไปกับโลกนั้นไม่เพียงแค่ช่วยให้เธอได้ปลดปล่อยความเจ็บปวดในใจแต่ยังช่วยให้คนอื่นๆผ่านพ้นความสูญเสียไปได้เช่นกัน เรื่องราวของข้าวฟ่างกลายเป็นเหมือนเกราะที่ช่วยปกป้องและเยียวยาหัวใจของคนที่เสียคนที่รักไปข้าวฟ่างเริ่มเห็นว่าการแบ่งปันความรู้สึกผ่านตัวหนังสือสามารถเป็นเครื่องมือในการเชื่อมโยงผู้คนเข้าด้วยยอกันไม่ว่าจะเป็นการเล่าเรื่องของการสูญเสียหรือการเติบโตท่ามกลางความยากลำบาก การได้รับรู้ว่ามีคนหลายคนที่ได้รับกำลังใจจากเรื่องราวของเธอทำให้ข้าวฟ่างรู้สึกถึงความสำคัญของการเขียนทุกคำที่เธอเขียนมีพลังในการเปลี่ยนแปลงชีวิตของคนอื่นและทำให้เธอเข้าใจว่าแม่ยังคงอยู่ในทุกคำที่เธอถ่ายทอดออกไป วันหนึ่งข้าวฟ่างกลับมาที่บ้านหลังจากเรียนเสร็จ เธอเดินผ่านห้องนั่งเล่น และเห็นกรอบรูปของแม่ที่ยังคงวางอยู่บนหิ้งพระตรงนั้น คือที่ที่ข้าวฟ่างเริ่มต้นทุกอย่างเธอมักจะมองรูปแม่แล้วคิดถึงคำพูดที่แม่เคยบอกไว้ว่าทำตามฝันของเธอ และอย่าให้ใครมาหยุดเธอ แม้จะไม่มีแม่อยู่ตรงนั้น แต่ความทรงจำและคำสอนเหล่านั้นยังคงชัดเจนในใจของข้าวฟ่าง ในคืนนั้นข้าวฟ่างนั่งอยู่บนโต๊ะเขียนหนังสือเก่าๆของเธอ และเริ่มเขียนบทความใหม่เธอเขียนถึงช่วงเวลาที่เธอได้พบกับคนที่ได้รับแรงบันดาลใจจากเรื่องราวของเธอ และได้เรียนรู้ว่าความฝันของแม่ยังคงมีพลังในตัวเธอการที่เธอสามารถแบ่งปันความรู้สึกของตัวเอง และทำให้คนอื่นได้รับกำลังใจนั้นทำให้ข้าวฟ่างรู้สึกเหมือนแม่ยังคงอยู่ข้างๆเธอทุกๆ ครั้งที่เธอเขียน ข้าวฟ่างเริ่มเข้าใจว่าแม่ไม่ได้จากไปจริงๆ เธออยู่ในความคิดของข้าวฟ่างอยู่ในคำพูด และการกระทำของเธอแม้ร่างกายจะจากไปแต่ความรัก และแรงบันดาลใจที่แม่เคยให้ไว้ยังคงอยู่ในหัวใจของข้าวฟ่าง ในระหว่างที่ข้าวฟ่างนั่งเขียน และทบทวนความรู้สึกต่างๆ เธอรู้สึกถึงการเติบโตที่เกิดขึ้น ในตัวเองความเปลี่ยนแปลงที่เริ่มเกิดขึ้นจากการเรียนรู้การไม่ยอมแพ้ และการทำตามความฝันแม้ว่าเส้นทางนั้นจะไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบแต่ทุกๆก้าวที่เธอเดินไปมันทำให้เธอรู้สึกถึงพลังจากภายในที่มาจากการยืนหยัดอยู่ในสิ่งที่เธอเชื่อ ข้าวฟ่างยังจำได้ดีในวันที่เธอได้ยินเสียงปรบมือครั้งแรกจากคนที่ชื่นชอบงานเขียนของเธอความรู้สึกนั้น เป็นสิ่งที่ไม่เคยหายไปทุกครั้งที่เธอได้รับการยอมรับจากผู้อื่นมันเป็นเหมือนการได้รับการยืนยันว่าเธอทำถูกต้องแล้ว และไม่ว่าเธอจะผ่านอะไรมาก็ตามความฝันของเธอยังคงมีชีวิต เธอมองไปที่กรอบรูปของแม่อีกครั้ง และครั้งนี้ข้าวฟ่างยิ้มออกมาไม่ได้รู้สึกเสียใจอีกต่อไป เพราะเธอรู้ดีว่า แม้แม่จะไม่อยู่ในรูปแบบที่เธอเคยรู้จักแต่ความรักของแม่ยังคงอยู่ในทุกคำที่เธอพูด และทุกการกระทำที่เธอทำ ข้าวฟ่างเริ่มตระหนักว่าความแข็งแกร่งไม่ได้มาจากการเอาชนะทุกสิ่งด้วยกำลังแต่เป็นการยอมรับความอ่อนแอ และการเรียนรู้ที่จะเติบโตจากมัน ความเจ็บปวดจากการสูญเสียแม่ในตอนแรกนั้นทำให้เธอรู้สึกเหมือนกับว่าทุกสิ่งในชีวิตพังทลาย แต่เมื่อเวลาผ่านไปข้าวฟ่างก็เริ่มมองเห็นความงามในความเจ็บปวดนั้น เธอรู้ว่าความเจ็บปวดที่เธอรู้สึกไม่ใช่สิ่งที่ทำลายเธอ แต่เป็นสิ่งที่ทำให้เธอเข้าใจโลกมากขึ้น และเข้าใจตัวเองมากขึ้น เมื่อเธอเริ่มเข้าใจในความหมายของการเติบโตข้าวฟ่างก็เริ่มมองโลกในแง่บวกมากขึ้น ทุกๆวันข้าวฟ่างพยายามที่จะให้ดีที่สุดในทุกๆสิ่งที่เธอทำเริ่มต้นจากการเป็นคนดีในชีวิตของคนรอบข้างการช่วยเหลือเพื่อนอนในโรงเรียนการทำการบ้านอย่างตั้งใจ และที่สำคัญที่สุดคือการทำให้แม่ภูมิใจในตัวเธอแม้จะไม่มีแม่อยู่ที่นี่ข้าวฟ่างก็เชื่อว่าแม่ยังคงมองเธออยู่จากที่ไหนสักแห่ง และการทำสิ่งดีๆ จะทำให้แม่ยิ้มได้ ในขณะที่เธอเติบโตข้าวฟ่างก็รู้ว่าโลกนี้ ไม่ได้แค่รอให้เธอพิสูจน์ตัวเองเท่านั้น แต่มันกำลังท้าทายเธอให้ก้าวข้ามความยากลำบากต่างๆ ไปข้าวฟ่างเรียนรู้ว่าความแข็งแกร่งที่แท้จริงคือการยอมรับทุกอารมณ์และทุกประสบการณ์ที่เกิดขึ้นในชีวิต และไม่ยอมให้มันควบคุมเธอ เมื่อข้าวฟ่างเริ่มที่จะยอมรับตัวเองในทุกแง่มุมเธอก็สามารถแบ่งปันความคิดและความรู้สึกของเธอให้กับคนอื่นได้ดียิ่งขึ้นเรื่องราวของเธอเริ่มได้รับการยอมรับในวงกว้างเธอได้รับการเชิญไปพูดในงานต่างๆเกี่ยวกับการเขียนการฟื้นฟูจากการสูญเสียและการค้นหาความฝันในชีวิตข้าวฟ่างไม่เคยคิดว่าจะมาถึงจุดนี้ได้แต่เธอก็รู้ดีว่ามันเกิดขึ้นได้เพราะเธอไม่เคยหยุดฝัน การก้าวผ่านความเจ็บปวดและการเติบโตจากมันทำให้ข้าวฟ่างเริ่มรู้สึกถึงการมีคุณค่าในตัวเองและเธอรู้ว่าเธอสามารถทำให้โลกนี้น่าอยู่ขึ้นได้ด้วยคำพูดและการกระทำของตัวเองแม้จะผ่านความยากลำบากมามากมายแต่นั่นก็ทำให้เธอมีความแข็งแกร่งที่แท้จริงในชีวิต เวลาผ่านไปข้าวฟ่างเริ่มเข้าใจถึงการเปลี่ยนแปลงที่แท้จริงในตัวเองไม่ใช่แค่การเติบโตทางร่างกายหรือการได้รับรางวัลจากการเขียนแต่เป็นการที่เธอได้ค้นพบตัวตนของตัวเองในทางที่ลึกซึ้งยิ่งขึ้นข้าวฟ่างเริ่มเข้าใจว่าความหมายที่แท้จริงของชีวิตคือการหาความสุขจากภายในไม่ใช่แค่การมองหาความสำเร็จจากภายนอก ข้าวฟ่างไม่คิดว่าจะมีวันนี้วันที่เธอสามารถยืนอยู่บนเวทีพูดคุยกับคนจำนวนมากและแบ่งปันเรื่องราวของเธอ เธอได้รับเชิญให้ไปพูดในงานสัมมนาของนักเขียนรุ่นใหม่ที่มีชื่อเสียงหลายคนร่วมงานและทุกคำที่เธอพูดออกไปในวันนั้นเต็มไปด้วยความจริงใจและความรักที่มีให้กับแม่ ทุกสิ่งที่ฉันเป็นในวันนี้คือผลจากการเดินทางที่แม่ได้เริ่มต้นให้กับฉันข้าวฟ่างพูดด้วยน้ำเสียงที่มั่นคงแต่ในสายตาของเธอเต็มไปด้วยความอ่อนโยนแม้ว่าแม่จะไม่อยู่ที่นี่กับฉันแต่สิ่งที่แม่สอนและคำพูดของแม่ยังคงอยู่ในทุกการกระทำของฉัน ข้าวฟ่างสามารถพูดถึงการสูญเสียโดยไม่รู้สึกหวาดกลัวอีกต่อไปการพูดถึงแม่ทำให้เธอไม่รู้สึกเศร้าหรือเจ็บปวดเหมือนแต่ก่อนทุกคำที่เธอพูดกลับกลายเป็นการขอบุญสำหรับสิ่งที่แม่มอบให้ไม่ใช่การจมปลักอยู่กับความเศร้าอีกต่อไป การพูดในงานนั้นเป็นสัญญาณของการเริ่มต้นใหม่ข้าวฟ่างรู้สึกว่าการเดินทางของเธอเพิ่งเริ่มต้นขึ้นจริงๆทุกก้าวที่เธอก้าวไปข้างหน้าเธอจะมีความมุ่งมั่นที่จะทำให้ดีที่สุดไม่ใช่แค่เพื่อแม่แต่เพื่อให้ตัวเธอเองรู้สึกภาคภูมิใจในสิ่งที่เธอทำข้าวฟ่างเริ่มรู้ว่าความสุขที่แท้จริงคือการยอมรับตัวเองอย่างที่เป็นไม่ต้องพยายามเป็นใครคนอื่นหรือทำตามความคาดหวังของคนอื่นเธอได้เรียนรู้ว่าแม่ไม่ได้สอนให้เธอเป็นคนที่สมบูรณ์แบบแต่แม่สอนให้เธอเป็นคนที่มีความมุ่งมั่น และไม่ยอมแพ้เมื่อเผชิญกับความยากลำบาก และในขณะที่เธอยืนอยู่บนเส้นทางใหม่ข้าวฟ่างรู้ว่าไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นในอนาคตเธอก็จะเดินต่อไปด้วยความมั่นใจพร้อมกับความฝันที่ยังคงติดอยู่ในใจ ข้าวฟ่างเริ่มเห็นภาพใหญ่ของชีวิตว่าแม้จะมีความยากลำบากมากมายการเติบโตและการเรียนรู้จากความทุกข์นั้นจะทำให้เรามีมุมมองใหม่ที่ลึกซึ้งยิ่งขึ้นเธอไม่เคยคิดว่าจะถึงจุดนี้มาก่อนการได้เป็นนักเขียนที่มีคนติดตามและได้เป็นแรงบันดาลใจให้กับผู้คนมากมายทุกวันนี้เธอไม่รู้สึกว่าความสูญเสียของเธอเป็นแค่การสิ้นสุดแต่เป็นการเริ่มต้นของบางสิ่งที่มีความหมายมากขึ้นในชีวิต ข้าวฟ่างไม่ได้แค่เขียนเพื่อระบายความเจ็บปวดหรือความคิดในหัวของตัวเองเท่านั้นแต่เธอยังเขียนเพื่อให้ทุกคนรู้สึกว่าพวกเขาไม่โดดเดี่ยวการที่คนอื่นได้อ่านเรื่องราวของเธอและรู้สึกเหมือนมีคนเข้าใจทำให้ข้าวฟ่างรู้สึกว่าเธอสามารถช่วยคนอื่นๆได้ เธอได้รับคำขอบคุณจากผู้อ่านหลายคนที่บอกว่าเรื่องราวของเธอทำให้พวกเขามีกำลังใจในการเผชิญกับความสูญเสียหรือปัญหาต่างๆในชีวิต และข้าวฟ่างเริ่มรู้สึกว่าเธอได้ทิ้งบางสิ่งบางอย่างที่ยิ่งใหญ่ให้กับโลกนี้ความรัก และความหวังที่แม่มอบให้กับเธอกลายเป็นมรดกที่เธอส่งต่อไปยังคนอื่น เมื่อมองย้อนกลับไปข้าวฟ่างรู้สึกภูมิใจในตัวเองแม้ว่าเส้นทางชีวิตของเธอจะเต็มไปด้วยความท้าทาย แต่นั่นก็ทำให้เธอเติบโตขึ้นเป็นคนที่มีความเชื่อมั่นในตัวเอง และในความสามารถของตัวเองทุกวันที่ผ่านไปข้าวฟ่างไม่เคยหยุดสร้างสิ่งใหม่ๆ ไม่ว่าจะเป็นการเขียนเรื่องราวใหม่ๆ หรือการช่วยเหลือคนอื่นๆ ผ่านงานที่เธอทำ ในที่สุดข้าวฟ่างเริ่มรู้ว่า เธอไม่เพียงแค่รักษาความฝันของแม่เอาไว้ แต่เธอกำลังสร้างฝันของตัวเองที่มีความหมายมากยิ่งขึ้นในทุกๆวันสิ่งที่เธอทำไม่ได้มีแค่ความฝันส่วนตัวเท่านั้น แต่เป็นการทำให้โลกนี้น่าอยู่ขึ้นด้วยการแบ่งปันความรักและความหวัง ข้าวฟ่างมองไปข้างหน้าด้วยความหวังและความมั่นใจ เพราะเธอรู้ว่าเธอจะยังคงเดินตามรอยแม่ต่อไป และทุกครั้งที่เธอเขียนทุกครั้งที่เธอแบ่งปันความรู้สึกมันคือการทำให้แม่ภูมิใจในตัวเธอแม้จะไม่มีแม่อยู่ในโลกนี้แล้ว ข้าวฟ่างยืนอยู่บนเวทีใหญ่ในงานการกุศลที่จัดขึ้น เพื่อระดมทุนสำหรับเด็กผู้ด้อยโอกาส เธอได้รับเชิญให้เป็นวิทยากรในการพูดถึงประสบการณ์การเดินทางของชีวิต และการใช้ชีวิตอย่างมีความหมายก่อนที่เธอจะขึ้นไปพูดเธอยืนนิ่งอยู่หลังเวทีมองไปที่ผู้คนที่เดินผ่านไปมา และความคิดของเธอกลับไปยังช่วงเวลาแรกๆ ที่เธอเผชิญกับการสูญเสียแม่ ในช่วงเวลานั้นข้าวฟ่างไม่รู้ว่าตัวเองจะเดินไปทางไหนเธอไม่รู้ว่าจะเริ่มจากจุดไหนแต่วันนี้ข้าวฟ่างได้เรียนรู้ว่าการเติบโตไม่ใช่แค่การเดินไปข้างหน้าอย่างรวดเร็วแต่คือการก้าวไปทีละก้าวพร้อมกับการเรียนรู้จากสิ่งที่เราเคยเผชิญมา ข้าวฟ่างเริ่มพูดในงานกุศลโดยเริ่มต้นด้วยรอยยิ้มเธอบอกกับผู้ฟังว่าความสูญเสียไม่ใช่สิ่งที่เราเลือกได้แต่สิ่งที่เราสามารถเลือกได้คือการตอบสนองต่อมัน เราทุกคนต่างมีความฝันและเราต้องไม่ยอมให้ใครหรืออะไรหยุดยั้งเราให้เดินตามฝันนั้น เธอเล่าถึงการสูญเสียแม่ของเธอและการที่แม่เป็นคนที่สอนให้เธอมีความเชื่อมั่นในตัวเองและสอนให้เธอเห็นความสำคัญของการทำสิ่งที่รักในชีวิตแม้จะไม่ได้อยู่ด้วยกันแล้วแต่แม่ก็ยังคงเป็นแรงบันดาลใจให้เธอต่อไป ทุกครั้งที่ฉันเขียนฉันรู้ว่าแม่อยู่ข้างๆฉันทุกย่างก้าวและสิ่งที่แม่ได้สอนฉันจะไม่มีวันหายไปข้าวฟ่างพูดด้วยความรู้สึกที่เต็มไปด้วยความรักและความเชื่อมั่น การพูดของข้าวฟ่างสร้างแรงบันดาลใจให้กับคนในห้องทุกคำพูดที่เธอพูดออกมาไม่เพียงแต่ทำให้คนในงานกุศลรู้สึกถึงความหวังแต่ยังทำให้พวกเขารู้ว่าไม่ว่าเราจะสูญเสียอะไรไปความรักและความฝันนั้นยังคงมีพลังที่จะผลักดันเราไปข้างหน้า เมื่อข้าวฟ่างลงจากเวทีมีคนมากมายเข้ามาหาเธอและบอกว่าเธอได้ให้กำลังใจพวกเขาในการเผชิญหน้ากับความท้าทายในชีวิตทุกคำพูดที่เธอพูดออกไปคือการมอบความหวังให้กับคนอื่น ฮ่าฮ่า ข้าวฟ่างมองไปที่ความฝันของตัวเอง และของแม่ และเธอรู้ว่าการเดินทางของเธอยังคงไม่จบแม้จะไม่มีแม่อยู่ข้างๆแล้ว แต่ข้าวฟ่างรู้ว่าความรักและคำสอนของแม่ยังคงเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตเธอ และเธอจะยังคงทำตามฝันนั้นต่อไปไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นก็ตาม ข้าวฟ่างยืนอยู่ในห้องที่เต็มไปด้วยเสียงปรบมือจากผู้คนที่ยังคงประทับใจในเรื่องราวที่เธอแบ่งปันแม้ว่าการเดินทางของเธอจะยาวนานและเต็มไปด้วยอุปสรรคแต่ตอนนี้เธอรู้แล้วว่าแม่ยังคงอยู่ในทุกก้าวที่เธอก้าวไป และในทุกคำที่เธอพูดทุกการกระทำที่เธอทำ ทุกวันนี้ข้าวฟ่างยังคงทำงานที่เธอรัก การเขียน และการแบ่งปันเรื่องราวของเธอกับโลกเธอไม่เคยลืมความหมายของคำสอนจากแม่ทำตามฝันของเธอ และทุกครั้งที่เธอมีโอกาสเธอก็ทำให้ฝันของแม่มีชีวิตผ่านคำพูดของตัวเอง แต่การเดินทางนี้ยังไม่จบสิ้นข้าวฟ่างรู้ดีว่า ไม่มีเส้นชัยสุดท้าย ในชีวิตเมื่อใดที่เราหยุดเดินคือวันที่เราหยุดเติบโตและเรียนรู้ ดังนั้นข้าวฟ่างจะยังคงก้าวต่อไปไม่ใช่แค่เพื่อแม่แต่เพื่อโลกใบนี้ และทุกคนที่กำลังเผชิญกับความท้าทายในชีวิต และในขณะที่เธอทำสิ่งเหล่านี้ข้าวฟ่างก็ขอให้ทุกคนที่ได้ฟังเรื่องราวนี้เห็นความสำคัญของการเชื่อมั่นในตัวเอง และการไม่ยอมแพ้ในหน้าที่ของชีวิตแม้ว่าเส้นทางจะยากลำบากแค่ไหน เพราะเมื่อเรามีความฝันและความรักที่มีความหมายเราจะมีพลังที่ไม่จำกัดที่จะก้าวผ่านทุกอุปสรรค สำหรับใครที่กำลังเจอกับการสูญเสีย หรืออุปสรรคในชีวิตข้าวฟ่างอยากให้คุณรู้ว่า คุณไม่ได้อยู่คนเดียวความเจ็บปวดอาจทำให้เราเหนื่อยล้า แต่การเดินต่อไปด้วยความรัก และความหวังจะทำให้เรามีพลังที่จะก้าวผ่านไปได้เช่นกัน ขอบคุณที่ได้ติดตามเรื่องราวของข้าวฟ่างการเดินทางของเธออาจจะเป็นเพียงหนึ่งในหลาย ๆ เรื่องราวของความมุ่งมั่น และความรักที่เกิดขึ้นในโลกนี้ แต่ข้าวฟ่างเชื่อว่าเรื่องราวของเธอสามารถเป็นแรงบันดาลใจให้กับคนอื่น ๆ ที่ต้องการกำลังใจในการก้าวต่อไปในชีวิต